ประจำเดือนมาช้าสุด อายุเท่าไรถึงถือว่าผิดปกติ
การการที่ประจำเดือนมาเท่าไหร่ที่จะต้องมาพบแพทย์นะคะ ยังไม่ถือว่าผิดปกติ ก็คือหนึ่ง สิบสองปี ไม่มีของอาการเป็นสาว
ค่ะ อืม
นะ อันที่สองคือมีอาการเป็นสาว ประจำเดือนยังไม่มารอได้ถึงสิบสี่ปี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สิบสองกับสิบสี่เป็นตัวเลขที่พบแพทย์นะคะ สมัยก่อนเอาสิบสามกับสิบห้า คือสิบสามไม่เป็นสาวพบแพทย์ สิบห้าไม่มีเมนพบแพทย์ แต่ว่าปัจจุบันก็เป็นสิบสองกับสิบสี่ ทีนี้ สิบสี่ไปตรวจละ มีอาการเป็นสาวแต่ยังไม่มีเมน
ค่ะ
อาจจะรอได้ก็เรียกว่าเป็นการมีเมนช้าจากพันธุกรรมนะคะ อันนี้ก็รอได้
อืม
รอได้ถึง สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยคุณแม่ให้การเลยว่าตัวเองมีประจำเดือนตอน สิบหก ปีนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ฉะนั้นก็อาจจะรอได้ แต่ยังไงก็ตามเรื่องของประจำเดือนไม่มาเนี่ยไม่ปกตินะคะ ต้องไปหาสาเหตุ
อืม
และคุณหมอก็จะบอกเองว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และก็จะรอไหมนะคะ รอได้ไหมนะคะ หรือจะรักษาอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางแพทย์จะช่วยดูแลนะคะค่ะ
ค่ะ ๆ อันนี้คือมาช้านะคะ
รักคืออะไร